สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ WTF Coffee Camp แต่ว่าตอนนี้เราออกกันตอน 10 โมง ตอนนี้ 10 โมงครึ่งแล้วค่ะ เช้าเพราะใคร เพราะมัน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาแวะทานข้าวกันนะคะ ดูเพื่อนๆกำลังสนุกสนานกับการสั่งอาหาร กันอย่างเมามัน แต่มานั่งประมาณ 5 นาที 10 นาทีแล้วยังไม่รู้จะกินอะไรกันเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมากินเพื่อประทังชีวิตกันในวันนี้นะคะ ทุกคนยังมีข้าวผัดอีกหนึ่งจานแต่ว่ามันช้าค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยแล้วกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ ทุกคน ตรงทางเข้าเขาก็จะมีเก็บ ค่าบริการ 80 บาท แต่ว่าเราสามารถนำไอ้บัตรตัวเนี้ยไปแลกเครื่องดื่มกับอาหารของกินขนมได้ข้างในคาเฟ่อยู่ตรงนู้นค่ะ
ขอทราบความรู้สึกที่มา WTF Coffee Camp หน่อยครับผม
บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายมาก ไม่ร้อนเลย มีแดดนิดหน่อย แดดอ่อนๆแต่ไม่ร้อน เหมาะกับการพาแฟนมาแต่อยากให้รู้ไว้ว่าไม่มีแฟน
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
นี่ถึงแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
เย็นดีครับ
เครื่องดื่มอร่อยไหม
ใช้ได้ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อยเหมือนที่คิดเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดู แต่ว่าเครื่องดื่มอร่อยดีครับ
แล้วคนนี้ล่ะคะ ขอความคิดเห็นหน่อยค่ะ
แปลกดีครับ
แปลกยังไงคะ
ไม่เหมือนที่อื่นไงมันแบบว่าอยู่ กลางป่า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
บรรยากาศอร่อยดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศอร่อย
สดชื่นดีน้ำอร่อย
อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่มาถึงรู้สึกไงบ้าง
พนักงานต้อนรับน่ารักมากครับ
พนักงานต้อนรับสี่ขา
ตัวสีน้ำตาลครับ
เครื่องดื่มรีวิวเครื่องดื่ม
อร่อยมากครับ
ไหนวันนี้คุณเติ้ลกินอะไรเอ่ย
กินช็อกโกแลตเย็น
รสชาติเป็นไงนะขออีกที
รสชาติ เย็นนะ
ทำไมวันนี้ถึงมาเลือกมาเที่ยวที่ WTF Coffee Camp ครับผม
พอดีพี่พามาครับ
อ๋อ แล้วรู้สึกไงกับที่นี่บ้างครับ แบบบรรยากาศเครื่องดื่มของกินอะไรเงี้ยบ้างครับ
บรรยากาศก็ดูดีครับ มีน้ำตกอยู่ด้วยครับ
อืมครับผม
เย็นสบายครับ
ถ้าเลือกได้จะมาที่นี่อีกไหมครับ
น่าจะมาอีกนะครับ
ทำไมถึงเลือกมาที่นี่ครับ
วิวดีแล้วก็เห็นตามใน TikTok ค่ะ ก็เลยมาอยากลองมา
ผมแล้วพอมาถึงบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ก็ว้าวแล้วก็ ร่มรื่นดีค่ะ อากาศดีไม่แดดมากไม่ร้อนมาก
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับถึง
ให้8ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมทำไมถึงเลือกมาที่นี่ครับ
ก็เห็นว่าบรรยากาศมันดีอะค่ะ ก็ เพื่อนมาด้วยก็เลยลองตามมาดู
อ๋อแล้วพอมาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีค่ะ อากาศดีมาก แล้วก็วิวดีมากเลย
อืมครับ
ร่มรื่นร่มเย็นค่ะ
แล้วก็เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับโอ
ให้8ค่ะ
เคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ